พรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเช้าวันที่ 7 มีนาคม 2567 นะไหว้พระ แปลไปนำก็ เข้าใจละความหมาย แม่นบ่ไม่ไงถึงเข้าใจแล้วบ่ อรหังสัมมา แปลว่าผู้ไม่มีกิเลส <laughs> เมื่อไหว้แล้วอ้อนวอนขอพรได้ เราได้รู้ความหมายเขาก็ เกิดปัญญาแล้วเนาะ เมื่อกี้ได้พากันแต่ไหว้ จักแปลว่าหยัง จงมุบมุบมิบมิบเอาแล้วคิดเอา นะ มีแต่ไหว้บ่รู้จักหยัง ผู้เฒ่าพาเฮ็ดก็เฮ็ดตามมา รู้ความหมายแล้วมันก็เกิดความเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าแหละ บ่ได้แปลก็บ่ฮู้แหละเจ้า มีแต่ ว่าศักดิ์สิทธิ์ ป้องกันผี รักษาโรคก็ได้เอะได้ ใส่คาถารักษาโรค มีไปหมด ใส่ขอหวยก็มี เอาคำสอนพุทธเจ้ามาใส่ในทางผิด เอามาใส่ขอพรเอามาใส่ขอหวยเอามาใส่รักษาโรคนะ ไม่ได้เอามาใส่ละกิเลสละตัวตนละความยึดมั่นถือมั่น ใส่บ่ถือ ไม่ว่าใส่วัดว่าศาสนาบ่ถือ ใส่ซื้อธรรมะบ่เป็น ใส่เงินใส่ทองไม่เป็นบางคนก็ยินบ่ใส่ไปกินเหล้า ใส่ไปซื้อของมาเสียบกามอย่างนี้ละ ใส่ร่างกายบ่เป็น จังไรเขาก็แก่เขาก็เจ็บเขาก็ตายกันหมู่จักใส่ร่างกาย มีแต่หลงกาย เมื่อหลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่เพิ่นว่าหลงคู่ครองลืมพ่อแม่ หลงอำนาจลืมพระศาสนา แม่นบ่ หลงตัวหลงตนก็ลืมตายละโอ้ย แต่งแต่ตัวแต่งแต่เบิ่งเจ้าของบ่คิดฮอดความตาย ยังอีดนอยู่ดอกเฮา เฮายังสาวอยู่เฮายัง บ่ทันเฒ่า หลงกายก็ลืมแก่ว่าแหละ บ่ยอมแก่นะเห็นผมงอกก็ไปย้อมผม โอ้เฒ่าตัวนี้ไปย้อมผมก็นะยานเฒ่ายานเขาว่าเจ้าของเฒ่านะมียอมเขาว่าเฒ่าแล้วบัด โอ้ย มึงก็เว้ากูในนี้มึงยังสิเฒ่าคือเดียวสูญเสียเขาอีก ก็เฒ่าคนนั่นแหละ เกิดก่อนมาก็เฒ่าก่อนแค่นั้นเองเกิดมาโดนแล้ว ผู้เกิดมาทีหลังก็ตามมา เฒ่าอะไรก็ตายตามกันไป มันละมีหยัง มันเป็นธรรมดาเนาะ เห็นบ่ พุทธเจ้าสั่งว่าให้มองเป็นธรรมดา อันนี้บัดนี้เฮาก็มองความจริงแบบ บ่กล้ามองเดียว เอ้า แปลกคือกันเด้เนาะ มาบอกให้มองความจริง เฮาเฒ่าเฮาแก่แล้ว ธรรมดา เขาเว้าเฮาเฒ่าก็ ก็แม่นหั่นล่ะ ธรรมดานะ ไปให้เขาเฮ็ดไปแล้ว ยายนี่หัวเงาะแล้วเจ้า ก็ธรรมดา มันไปสูนซะเขาเฮ็ดหยัง นี่แหละมันบ่ยอมรับความจริง มันบ่ยอมรับสิ่งที่มันเฮ็ดแสดงให้เห็นอยู่นะ ต่อหน้าต่อตาอยู่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ ก็ยังบ่ยอมรับ แปลกคือกันเนี่ย เพิ่นว่ามนุษย์นี่ล่ะแปลก บ่มีหยังแปลกกว่ามนุษย์ดอก เพราะว่าธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้ ผัดบ่ยอมรับธรรมชาติเขาหั้นนะ มันสิบ่แปลกแนวใดแม่นบ่ ธรรมะธรรมดา เบิ่งมันไปตามเหตุปัจจัยของเขา สิไปต่อต้านหยัง มันนี่แหละมองธรรมะ มันมาฝืนเอามา กดดันนี่บ่ ความกดดัน ความบีบคั้น ความมีตัวตน คือความมีความโง่หั่นล่ะ บ่เข้าใจหั่นล่ะ มันเลยหลงยึดมั่นถือมั่นกัน ทุกข์ไปหมดกับทุกอย่างหั่นล่ะ มีหยังก็ทุกข์กับอันนั้นหมดทุกอย่าง ถ้าว่าบ่มีปัญญาแล้วก็ ถ้ามีปัญญาแล้วก็บ่ทุกข์กับหยัง รวยก็บ่ทุกข์ จนก็บ่ทุกข์ ถ้ามีปัญญาทางธรรม บ่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเฮาอะนะ เห็นบ่ อันนี้ถ้าเฮาบ่ศึกษาธรรมะ รวยก็หวงแหน ยึดมั่นถือมั่น นี่แต่คนจนก็ยังหวงแหนเนาะ ถิ่มบ่ได้เฮือนซานเก่าๆ ก็เห็นบ่ ยังหวงแหน เสียมเฮี้ยนๆ ก็ หวงแต่ได้บางคนเห็นบ่ เสียมจอบเจ้าของใช้งานนะ เห็นบ่ <laughs> เอามายืมไปแล้ว ของกูเด้ ของกูเด้ อยู่ได้ เห็นบ่ เสียมกูเด้อันนี้ เสียมเจ้าเอานั่น เสียมเจ้าบ่เข้า ญาติเสียมกันก็มีแม่นบ่ แม่ชีก็ได้ เสียมไผของมันเด้อ อย่ามาเอาของข้อยเด้อ เห็นบ่ <laughs> นั่นปานนั้นได้เห็นกิเลสนะ เมื่อเห็นในตัวตน เอา ก็ยืมไปใช้เนี่ยบ่ได้บ่ บ่ได้ มันสิบินว่า ของเฮา เขาว่า นี่แหละ บ่ได้เบิ่งกิเลส มันแฝงเข้ามาอยู่ มาบวชก็ว่าเฮาเป็นพระเป็นชีก็ว่าล่ะ เฮาเป็นผู้ดี เฮามีศีล เฮาดีกว่าโยมเขา ปรุงแต่งไป กิเลสผู้ดีเขาแทรก ว่าได้ใส่ชุดขาวแล้วก็ว่าดีโลด มันดีมองใดล่ะ มันดีมองใจเพิ่นว่านะเป็น ซื่อนะเสื้อขาวใส่ชุดเหลืองเป็นซื่อกระตุ้นให้เฮานี่ได้ เป็นนักบวชแล้วเด้อพระพุทธเจ้าเพิ่นว่านี่บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วนะ อาการกิริยาอะไรอันบรรพชิตควรประพฤตินะนักบวชบรรพชิต ควรทำกิริยาการนั้นๆเนี่ยกิริยาการนั้นๆก็คือมีศีลสำรวมในศีล สำรวมในพระปาติโมกข์ กายวาจาใจหั่นล่ะสำรวมกายวาจาใจ นี่แหละมันก็เลยอาศัยชื่อตรงนี้แหละกระตุ้นให้เราได้ ฝึกมีสตินะศึกษาธรรมะ มันนี่มันมาใส่ชุดเหลืองเราดีโลด บ่แก้ไขใจเจ้าของก็ กิเลสคือเก่าหั่นล่ะหนาคือเก่าตัวตนอัตตาตัวตนนะลายคือเก่า นั่นแหละใส่ให้มันเปลี่ยนนี่บ่ซื่อพระพุทธเจ้า บวชเข้ามาก็ใช้ คำสอนเพิ่นให้มันถูกต้องเอามาสวดมนต์ก็โอ้นี่เนาะคำสอนเพิ่นเนาะ ตะกี้เฮาก็สวดไปก็บ่ฮู้ความหมายหยัง บ่มีบ่แปลให้ฟังอะนะ เฮาก็บ่ฮู้ความหมายเพราะว่าเป็นภาษาบาลีสันสกฤตภาษา ของพระพุทธเจ้าเนาะเฮาก็มาสวดเพื่อสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเพิ่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอามาแปลไปก็มันเป็นคำสอนเพิ่น แปลไปถึงเรื่องของกิเลสตัณหา อรหังสัมมาสัมพุทโธโอ้เฮาขอนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าผู้บ่มีกิเลส นั่นเป็นผู้ที่เฮาเคารพเพราะว่าเพิ่นบ่เป็นทุกข์ ผู้บ่มีกิเลสก็คือผู้ที่พ้นทุกข์ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของสัตว์โลกได้ เพื่ออยู่ใกล้ก็บ่เป็นทุกข์บ่มีการเบียดเบียนเดียว เห็นบอกผู้มีศีลมีธรรม บ่มีการฆ่าสัตว์บ่มีการด่าตาขวางเสียเดียวดอก ผู้ที่ตาขวางเสียเดียวนะผู้บ่มีศีลดอก นี่ว่าแต่ตาขวางเสื้อคนดอกตาขวางเสื้อซักเสื้อหมาเสื้อกาคือเดียวละมึงเด้อมึงเด้ออยู่เนี่ยนะ <laughs> มันบ่มีความเมตตาแหละ มาหวงอย่างอยู่นี่กาเนี่ยเบิ่งละมีเขากูมีหนังกระติกเด้อ ตาย นั่นแหละบ่มีความเมตตาบ่มีจิตใจที่อ่อนโยน ต่อ สัตว์โลกทั้งหลาย แล้วเราฝึกจิตใจเจ้าของอ่อนโยนอ่อนน้อมนะอ่อนน้อมคือบ่ได้แม่นอ่อนแอได้อ่อนน้อมเป็นความเข้าใจในธรรมะ แม่นเขามาด่าเขามา ตำหนิแล้วผัดทุกข์นะ อันนี้มันเฮายอมเขาบ่แม่นว่าเฮาอ่อนแอแต่ว่าเฮาเข้าใจว่าธรรมชาติคนมีกิเลสเขาก็บ่ยอมอยู่แล้วล่ะ เขาจะเอาชนะเฮาก็ปล่อยเขาไปอันนี้ เห็นบ่คือคนมีธรรม แม่นว่าโอ้ยบ่ยอมมึงรู้จักว่ากูเป็นไผอะนะ เนี่ยนี่ตัวตนได้อันนี้นะ ต่างคนก็ต่างบ่ยอมเดียวแม่นบ่ตัวตนตัวตนคือเดียวมันเลยมีหยังเกิดขึ้นซะบัด ก็มีกิเลสก็มีกรรมก็มีวิบากเกิดขึ้นแหละก็เป็นสัตว์โลกแหละ ก็กัดเดียวขึ้นมานี่ละ เสียเดียวแหละ มันมีหยังสัตว์โลก บ่พอใจก็กัดเดียวเฮ้ยหมา มันต่างอย่างคนก็ได้บ่พอใจก็ หายเดียวด่าเดียวฆ่าเดียวแหละ ยังอำนาจ ยังประเทศเดียว ยังขี้ดินเดียวแหละ ยึดมั่นถือมั่นของเฮา สิมีหยังแม่นบ่ ก็มีแต่กิเลสนั่นแหละที่ไปยึด มีอำนาจกับกิเลส ก็หลงอำนาจก็ลืมศาสนาหั่นล่ะก็ลืมศีลธรรมหั่นล่ะลืมศาสนาก็ใจเจ้าของบ่มี ศีลธรรม บ่มีคุณธรรมนะมันก็ไปฆ่ากันเฮ้ยมันไม่มีศีลมันสิฆ่าเดียวบ่ ต่างประเทศเขาลบฆ่าเดียวฮะเขาแล้วมีศีลไปแล้ว คนมีศีลนะสัตว์สาราสิ่งก็ยังบ่ฆ่าเขายังบ่ทำร้าย เนี่ยมันหลงอำนาจ มีได้ครอบครองประเทศ จะได้ครอบครองหมู่บ้านเอาลงมาประเทศเฮากัน ย่อลงมากันแม่นบ่ จะได้จะเป็นผู้นำหมู่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านอันนี้ล่ะเป็นอบต.ย่อลงมาในครอบครัว จะเป็นใหญ่ในครอบครัวผัวก็จะเป็นใหญ่เมียก็จะเป็นใหญ่ในครอบครัวผัวมึงต้องฟังกูเห็นบ่ <laughs> มีอำนาจในครอบครัวลูกหลาน ต้องฟังกูนะเห็นบ่อำนาจตัวตนทั้งหมด บ่มีความ เห็นอกเห็นใจเข้าใจเดียว นั่นแหละบ่มีศีลธรรมทั้งหมด อยู่กันด้วยความ ขัดแย้งขัดเคือง ระแวงเดียวห่วงแหนอะไรอาวรณ์เดียว ยึดมั่น ล้วนนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งหมด ชีวิตเฮาสังเกตเบิ่งโลดเห็นบ่ บ่มีธรรมะนะอยู่นำเดียวโอ้ย เป็นห่วงเดียวว่าผัวไปทางเรือเนาะมากินเหล้าเมาบ่ลูกไปทางเรือเนาะไปเฮ็ดหยังอยู่เนาะ ยึดห่วง เป็นห่วง รักคือห่วงบ่วงคือทุกข์นั่นแหละ ทั้งรักทั้งห่วงนั่นแหละเป็นทุกข์ทั้งหมด รักคือบ่วงแม่นเนาะ รักคือบ่วง รักนี่มันยึดนั่นแหละ เป็นบ่วงคล้องไว้ เป็นห่วงก็เป็นทุกข์ เป็นห่วงหยังก็เป็นทุกข์ อันนั้นแหละ คำเว้ามันก็อันเดียวกันนั่นแหละ คือเข้าไปยึดมั่นในสิ่งที่เฮามีนั่นแหละ สิ่งที่เฮารัก เฮาเกลียดทั้งหมด เนี่ยว่าแต่รักกับเกลียดก็ยึดคือกัน ยึดเข้ามาว่าบ่พอใจนั่นแหละ ก็เลยเป็นทุกข์ แล้วสิ่งที่เฮารักก็เฮ็ดให้เฮามีความสุข นี่เป็นลักษณะของอุปาทานขันธ์ตัวนี้แหละ เป็นเหตุของทุกข์ พุทธเจ้าเพิ่นจั่งมาสอนให้เฮาละอุปาทานขันธ์เพื่อสิได้บ่ต้องทุกข์ อันนี้คนเฮามาวัดมาว่าบ่เข้าใจคำสอนเพิ่นก็บ่ได้ศึกษา ว่าแล้วก็ทุกข์คือเก่า ทำบุญไปก็ทุกข์คือเก่า ทำบุญคู่มื้อก็ทุกข์คือเก่า เพราะว่าบ่เข้าใจการเรียนรู้ศึกษา บ่มีการใคร่ครวญเจริญสติปัญญาในอารมณ์เจ้าของ ในจิตใจในเจ้าของ ในสังขารนะ สังขารร่างกายและจิตใจนี่แหละ บ่ได้ศึกษา ก็เลยเป็นทุกข์ ถ้าเฮาศึกษาร่างกายจิตใจเจ้าของ มันก็เข้าใจร่างกายจิตใจผู้อื่นคือกันหมดล่ะ ลักษณะของสัตว์โลก โอ้ เป็นลักษณะแบบยึดมั่นถือมั่น ลักษณะของพระอริยเจ้า โอ้ เพิ่นอยู่แบบเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจสังขาร เข้าใจโลก ก็เลยบ่ยึดมั่นถือมั่น ก็อยู่กับสังขาร แบบเข้าใจสังขารนั่นแหละ เพิ่นว่าเป็นวิสังขารนั่นแหละ ปรุงแต่งไป แต่บ่มีเฮาปรุงแต่ง คิดไป บ่มีเฮาคิด สุข ทุกข์ รู้มันอยู่ ลักษณะของสุขเป็นแนวนี้ ลักษณะของทุกข์เป็นแนวนี้ เดี๋ยวมันก็ดับไป เกิดขึ้นดับไป สิมีหยัง นี่ เพิ่นเรียนรู้เนี่ยนี่ อันนี้เฮาไปเลย แม่นบ่ สุขก็สุข เฮาสุขเด้ ทุกข์เฮาก็ทุกข์เด้ กรรมหยังน้อ ว่า เพิ่นว่าเพิ่นทุกข์นี่ เพิ่นว่าแต่กรรมเด้ สุขนี่เพิ่นบอกว่ากรรมเด้ สุขกับกรรมคือกันนั่นแหละ มันยึดมั่นในสุขนั่นดิ ก็กรรมไว้หั่นดิ นี่เป็นทุกข์บ่เอา เอาแต่สุข ก็สุขนั่นแหละนำมาซึ่งทุกข์นั่นแหละ ยังมีความสุขก็แต่งงานเดียว เป็นนั่นเลยก็แต่งงานก็ทุกข์ เมื่อพลัดพรากก็ทุกข์ ด่าเดียวก็ทุกข์ สิมีหยังซะ เห็นบ่ เหตุของทุกข์ คือเหตุที่จะมีสุขนั่นล่ะ สัตว์โลกก็เป็นไปในทางนี้ งั้นอยู่แบบบ่สุขบ่ทุกข์ พุทธเจ้าเพิ่นว่าอยู่แบบเข้าใจสุข เข้าใจทุกข์ เข้าใจเวทนาล่ะ เข้าใจความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งว่ามันเป็นสังขาร เข้าใจร่างกายว่าต้องดำรงธาตุขันธ์แบบใด ต้องกิน ต้องอาศัยที่อยู่ ต้องบริหารธาตุขันธ์ไป ไปอยู่ไสก็ได้ศึกษาธรรมะ ไปอยู่ไสก็ได้เรียนรู้ใจเจ้าของ สิมีทรัพย์สมบัติมากมาย บ่รู้จักใจเจ้าของ บ่รู้จักสังขารก็ทุกข์คือเก่าล่ะ แต่แม้แต่เศรษฐีเขาก็ยังเป็นทุกข์กับการอยู่การกิน ต้องเรียบร้อย ต้องเนียบ เห็นอยู่บ่ <laughs> ต้องมีคนรับใช้ ต้องมีคนขับรถผู้ใด แต่งตัวก็ต้อง โอ้ย เสื้อผ้าต้องรีด เตารีดมาเนียบผู้ใด เห็นบ่ อาหารก็ต้องเลิศ รสจานแพงๆ อาหารข้างทางตำบักหุ่ง โอ้ย บ่กินดอก ขี้ฝุ่นฟุ้งอยู่ ผู้ดี ผู้ยึดมั่นถือมั่นก็เป็นทุกข์ได้ เห็นบ่ ผู้มีธรรมะแล้วก็ โอ้ อยู่ไสอยู่ได้หมด อยู่แบบทุกข์ก็อยู่ได้ แต่บ่มีเพื่อทุกข์ บัณฑิตจึงไม่ทิ้งธรรม เห็นบ่ ผู้มีปัญญา เนี่ยเผชิญทุกข์ก็บ่ทิ้งธรรม เผชิญสุขก็บ่ทิ้งธรรมคือกันนั่นแหละ บ่หลงนั่นแหละ อันนี้มันเผชิญสุข มันทิ้งธรรมคือกันได้ เห็นบ่ มันหลงอำนาจนั่นเอง และถ้าเฮาเข้าใจธรรม มันก็อยู่ตามเหตุตามปัจจัยไป ชีวิตคนมันมีเหตุปัจจัยแตกต่างกัน เกิดมาจนมารวย สติปัญญาเฮายังบ่มี เฮาก็ต้องขวนขวายเอาเรียนรู้ สิพ้นทุกข์ได้ก็พ้นได้ด้วยปัญญา บ่ได้มันพ้นได้ด้วยการร่ำรวย รวยไปบ่มีปัญญาก็ทุกข์คือเก่าหั่นล่ะ สตีฟ จ็อบส์มาบอกที่รวยที่สุดในโลก มีเห็นบ่ ป่วยเป็นมะเร็งก็นอนคร่ำครวญอยู่ โอ้ย เงินกูเป็นแสนล้าน กูรักษากูบ่ได้ กูคือสิตายเนาะ ชีวิตมันมีแค่นี้ ดิ้นรนขวนขวายจะรวยก็ส่ำใดก็ตายคือเก่า ตายแบบบ่มีความสุข เพราะฉะนั้นหันมาเบิ่งเจ้าของนี่ เฮาสิพบความสุขแท้จริง สุขบ่อิงอาศัยไผผู้ใดผู้หนึ่ง คือว่าหั่นล่ะ แล้วก็เข้าใจว่าเฮาต้องพลัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่าง จากคนที่รัก จากของที่รัก ที่หวงที่แหน แต่ว่าของที่รักนี่มันมีเหตุให้เฮาทุกข์ เฮาจึงบ่รัก เนี่ย แต่รักในพระพุทธศาสนา หมายถึงความเมตตา สงสาร มุทิตา แล้วก็วางเฉยนะ นี่เมตตาเดียว เฮ็ดแนวใดเฮาเว้าเดียวแนวใดเฮาจั่งบ่ทุกข์ อย่าไปด่าเดียว อย่าไปเบียดเบียนเดียวนะ สงสารเดียว กรุณาก็แนะนำแนวทางที่สิพาไปให้เป็นสุข คือการชวนทำบุญ ชวนกันรักษาศีล ชวนกันภาวนา แนวนี้ละ แล้วก็วางเฉยแหละ ผู้ใดปฏิบัติได้ก็วางเฉย บ่ได้เสพเขา บ่ได้เป็นสุขนำเขา ผู้ใดบ่ปฏิบัติ บ่ให้ทาน บ่รักษาศีล บ่ภาวนา เฮาก็วางเฉยคือกันนั่นแหละ ในเมื่อเฮาทำจิตของเฮาเมตตาแล้ว เขาบ่เฮ็ดตาม ก็ว่างเฉย คล้ายๆกับ นะ บอกคนก็คล้ายๆเขาบ่เฮ็ดตามอะนะ คือเฮาเมตตาเขา คือพุทธเจ้าสอนนี่ละ สอนสัตว์โลกอย่างเงี้ย ด้วยความเมตตานี่แหละจะคือพ้นทุกข์ แต่คนทั้งหลายก็บ่มาสนใจ ก็เพิ่นก็ไม่ได้สนใจนะ เพิ่นก็ว่างเฉย ประเทศ ประเภท ปะทะปรมะ เพิ่นก็บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยว ก็ว่างเฉย ก็บ่สนใจนั่นแหละ บ่ฟัง ก็คือคล้ายๆว่า คือหมาบักจ้อยนี่แหละ มันสอนมันบ่ได้ ก็ว่างเฉยกับมันแหละ เมตตามันไปอะนะ ในการอยู่การกินไป สงเคราะห์มัน แต่สิไปสอนธรรมะให้มันบ่ฮู้เรื่องดอก เนี่ย คนคือกัน บางคนก็สงเคราะห์กันได้ด้วยอาหารการกินที่อยู่อาศัย เรื่องธรรมะเนี่ย สงเคราะห์บ่ได้ บ่มีปัญญาเรียนรู้ เขาก็สงเคราะห์ คือคนใส่บาตรพระนี่ก็สงเคราะห์กันได้ด้วยการทำบุญนี่บ่ แต่สงเคราะห์ในเรื่องของธรรมะนี่บ่ได้ เพราะว่าคนเขาบ่ค่อยสนใจ ส่วนมากเป็นแนวนั้น การทำบุญนี่หลาย สนใจอยู่ทำความดี แต่ส่วนภาวนา ส่วนดับทุกข์นี่ โอ้ น้อย บ่มีเวลา เพิ่นว่า <laughs> บ่มีเวลามารักษาศีล บ่มีเวลาภาวนา เอาเวลา เอาไปเฮ็ดหยังเวลา เอาไปเสพสังขารบ่ นั่น นี่แหละ ที่จริงมันเวลามันก็มีพอเดียวหมดหั่นล่ะ แต่มันบ่มีสติปัญญาในการใคร่ครวญธรรมะอะนะ บ่เข้าใจอะนะ ก็เลยอ้างว่า เวลานี่มันต้องมาอยู่วัดจั่งได้ปฏิบัติธรรม เฮาอยู่เฮือนนี่ เฮาคือสิปฏิบัติธรรมบ่ได้ อันนี้คือบ่เข้าใจอะนะ บ่เข้าใจธรรมะ แต่ถ้าเฮาเข้าใจนี่มันบ่ได้เลือกสถานที่ดอก บ่ได้เลือกเวลาดอก ผู้ฉลาดเขาไม่ได้อ้างว่าเวลานั้นจั่งภาวนา เวลานี้บ่ได้ภาวนา ไปวัดจั่งได้ทำบุญ บ่ได้ไปวัดนี่บ่ได้ทำบุญ เพิ่นว่า อยู่ไสก็ทำบุญได้ ภาวนาได้หมด มีจิตที่เจตนาดีได้หมด เมตตา แผ่เมตตาได้หมดทุกช่วงเวลา ทำใจให้เป็นบุญได้ตลอดเวลา เมียนอมาอยู่วัดแล้วสิได้บุญ แม้แต่พระอยู่วัดก็บาง ขึ้นบางเหงายังตกนรกได้ ขนาดอยู่ไกลสื่อกระตุ้นให้เกิดบุญกุศลก็ยังตกนรกได้ ยังคิดเบิ่งเอาแหละ เพราะฉะนั้นเฮาต้องมีใจที่น้อมมาในทางบุญกุศลเป็นพื้นฐานความเชื่อนะ เนี่ยมันสิมีพลัง พลัง พละห้า อินทรีย์ห้าเนี่ยมันสิเฮ็ดให้เฮามีสติ เฮ็ดให้เฮามีความเพียรนะ มีการน้อมไปในการฟังธรรม แล้วก็ให้เฮาเกิดปัญญา แห่งยุคสมัยนี้เฮาอยู่เฮือนอยู่ซ่าน เฮาก็ยังฟังธรรมะได้ เห็นบ่นะ ก็ยังศึกษาธรรมะได้ ปฏิบัติธรรมได้เนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พยายามถ่ายทอดให้เฮาได้ภาวนากัน บ่ต้องมาวัดก็ได้ เฮ็ดหยังอยู่เฮือนอยู่ซ่าน ศึกษาธรรมะได้หมด กายใจเฮานี่แหละบ่แม่นตัวเฮา ใจความรู้สึกนึกคิดก็บ่แม่นเฮาดอกมันเป็นแค่ ความบ่รู้มันปรุงแต่งไปตามอำนาจกิเลสเฮาก็พยายามใคร่ครวญ ศึกษาเบิ่งแหละแหมมันมีหยังเป็นของของเฮาแน่ กิเลสมันก็บอกว่าของเฮาตัวเฮาแม่นบ่ ธรรมะบ่แม่นของเฮาบ่แม่นตัวเฮา อย่าไปคิดมันที่มันคิดขึ้นมาน่ะกิเลสมันพาคิดว่าของเฮา ตายไปคือมีเห็นเอาไปนำได้สักของเฮานะ มีไผมาเอาไปได้อยู่บ่ขี้ดินขี้ดอนเงินซานลานแปน ตายไปแล้วก็จบไปตามกรรมเห็นบ่ มันหลงในความคิดเห็นบ่หลง ปรุงแต่งไปในทางมิจฉา ทิฏฐิความเห็นผิด นี่ก็ยึดมั่นในทิฏฐิคือความเห็น ทิฏฐุปาทานความเห็นเจ้าของ กามุปาทานก็ยึดมั่นในกาม ว่าโอ้ยอันนี้แหละนำความสุขมาให้กามนี่แหละ อัตวาทุปาทานยึดมั่นในตัวตนตัวกู มีแต่ความยึดนะปาทานก็ยึดนั่นแหละอุปาทานนั่นแหละ ความเข้ามายึดเป็นตัวเป็นตนนี่แหละ สรุปแล้วก็คือกิเลสนั่นแหละ ความเห็นผิดความบ่รู้นั่นแหละอวิชชานั่นแหละตัวใหญ่ตัวการใหญ่ตัวแม่โป้มันนะ <laughs> พยายามพยาใหญ่มันนะตัวใจนั่นแหละใจที่มีกิเลสตัณหาตัวกูล่ะง่ายๆสรุปลงมาตัวกู แต่ละคนแต่ละคนก็มีตัวกูทั้งหมดเมียนบ่ นั่นแหละกิเลสถอนตัวกูแล้วเพื่อมาด่าก็ สิทุกข์แค่หยังบ่มีกูละ สิสุขกับหยัง มันมีแต่ความเข้าใจธรรมชาติเห็นบ่ บ่มีสุขบ่มีทุกข์อยู่จริงดอกความคิดปรุงแต่งไปหลงเอง นี่ เนี่ยเรียนรู้ธรรมะมันก็เฮ็ดให้เราได้เข้าใจ ละวางได้ง่ายจิตเบาสบายแหละ อันนี้แหละคำว่าบุญ คือความสงบความเบาสบายของจิตใจจิตว่างอันนั้น บุญก็นำมาสู่จิตว่าง จิตหลุดพ้นจาก ความยึดมั่นถือมั่น บ่มีกิเลสนั่นแหละอิสระแท้จริงก็คืออิสระจาก ความคิดปรุงแต่งเป็นตัวตนนั่นแหละอิสระจากกิเลสตัณหาล่ะ สิอยู่กับหยังก็อยู่ไปแบบบ่เสพ เฮ็ดหน้าที่ไปตามเหตุปัจจัยนั่นแหละ คนจนคนรวยภาวนาได้หมดแหละเพียงแต่รู้ธรรมะ บ่มีการ ยกตนข่มผู้นั้นผู้นี้ดอกท้อเดียวหมดคนเกิดมา มีเพื่อดีเพื่อเด่นเกินไปดอกรวยก็ เหตุปัจจัยเจ้าของ ทำบุญมาแน่ อาศัยว่าขยันขันแข็งแน่ก็รวยขึ้นมาได้ แต่ว่าถ้ายึดมั่นถือมั่นกันได้เนี่ย มันก็ทุกข์คือเก่า ถ้าบ่รวยก็เหตุปัจจัย ขยันส่ำใดก็บ่รวยนำหมู่ บางเทื่อก็เฮ็ดไปก็ถืกโกงก็มีนะ เอ้า ก็ยอมรับ โอ้ เหตุปัจจัยเฮา นั่น ถ้าเข้าใจธรรมก็บ่ทุกข์ มีแต่คนมาโกง มีแต่คนมาเบียดเบียนเฮาเนาะ ว่ายืมเงินเฮาไปก็บ่ใช้ ปล่อยวางแหละเนาะ เหตุปัจจัย ยอมรับความจริง มันบ่มีหยังอยู่เป็นของของเฮาดอก ซอยกันไปแหละ ซอยหน้าที่ของเฮาคือกัน ซอยเหลือผู้อื่น แต่หน้าที่ผู้อื่นก็เขาสิคิดแนวใดก็เรื่องของเขาอะนะ เฮาก็ทำหน้าที่ของเฮาให้มันดี แล้วก็ยอมรับว่ามันสิต้องเจอกับทุกข์กับสุข เจอกับความที่จะกระตุ้นให้เฮามีตัวตนนะ บ่พอใจและพอใจในสิ่งต่างๆ ที่เฮาใช้ชีวิตไป มันบ่ธรรมดาคือกันล่ะ ดังนั้นต้องหาอุบายฝึกฝน ครูบาอาจารย์บางเทื่อเพิ่นจั่งไปอยู่หม่องที่ว่าลำบาก เพื่อฝึกจิตฝึกใจนี่ล่ะ เพื่อเห็นอารมณ์เจ้าของอยู่ผู้เดียว อยู่ในป่าผู้เดียวเนี่ย เห็นบ่ มันก็ได้เห็นอารมณ์ เห็นความย้าน เห็นความยึดมั่นถือมั่นตัวตน ย้านตายหั่นล่ะ นั่นล่ะ บ่มีหยังดอก คนเกิดมามันมีความย้านภัยหั่นล่ะ